สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบทที่ 4 กันแล้วนะครับผม วันนี้ครูตีจะพาเล่นเพลงเหนือโลกานะครับผม ซึ่งเพลงนี้ก็ยังอยู่ในชีตประกอบการสอนนะครับผมที่ครูตีเคยให้ทุกคนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปดูในห้องโน้ตนะครับผม แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ ในนี้มันจะมี 3 เพลงนะครับ เพลง วันนี้ที่พระเจ้าตั้งไว้ แล้วก็ เพลงชีวีเราอยู่ในพระองค์นะครับ ซึ่งเราได้ ลองเล่นกันไปบ้างแล้วนะครับผมสำหรับเพลงพวกนี้ในคลิปที่ 1 ที่ 2 อะไรพวกนี้นะครับผม ตอนนี้ครูตีก็ยังจะเล่น จังหวะเดิมอยู่นะครับผมจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับผมซึ่งเพลงแต่ละเพลงก็จะมีจังหวะแตกต่างกันไป แต่ตอนนี้ครูตีกำลังฝึกให้พวกเรา เล่นจังหวะนี้เพื่อเปลี่ยนคอร์ดให้ทันนะครับผม แล้วก็เข้าใจทำนองเพลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกร้องเพลงเข้ากับกีตาร์นะครับผม ซึ่งเป็นจังหวะพื้นฐานนะถือว่าเป็นจังหวะครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับสำหรับการใช้เพลงที่มันรื่นเริงหรือสนุกสนานนะครับผม โอเค วันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาครูตีจะพาเข้าสู่บทเพลงเลยนะครับ เหนือโลกานะครับผม อันดับแรกนะครับผม นำคาโป้มานะครับ ใครยังไม่มีก็ สั่งซื้อ ใน Lazada ได้นะครับผมไม่กี่ตังค์ครับ ประมาณ100 บาทไม่เกินนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับผม ก็มีตั้งแต่รุ่นถูกๆยันรุ่นแพงนะครับผม ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็ลองไปหาดูนะครับว่าเก็บไว้ที่ไหน ว่าครูตีก็ได้เอาไปฝากหลายๆท่านอยู่นะครับสำหรับคาโป้แบบนี้นะครับผมลองเอามาใช้ดูนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่มีก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมก็จับคอร์ดตามไปเลย แต่ตอนนี้ครูตีจะเริ่มให้ฝึกใช้แล้วนะครับ เพื่อจะได้คุ้นชินกับมันนะครับ โอเค ตอนนี้เราเอาคาโป้ หนีบเข้าไปช่องที่ 2 นะครับ ที่หัวกระดาษครูตีก็จะเขียน คาโป้2ไว้นะครับ คีย์ A คาโป้2เพลงนี้ก็คือคีย์ A นะครับ แต่เราจะจับคอร์ดแบบ G นะครับ คอร์ด G เหมือนเดิมนะครับ คอร์ดรูปคอร์ดไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนแค่ว่ามันจะสูงขึ้นเพราะเราขยับ คีย์ขึ้นด้วยคาโป้นะครับสลับช่องขึ้นมาก็คือหนีบเข้าช่องที่ 2 ก็คือสูงขึ้น 1 เสียงเต็มนะครับ จาก G แล้วเป็น A นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ จังหวะก็คือ ท่อนที่ 1 นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็ไป D นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงไป E minor นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็ไป C คอร์ดสุดท้าย จำจังหวะนี้ได้ใช่ไหมครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง นะครับ ก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมหลายๆท่านคงจะเล่นได้แล้วล่ะจังหวะนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวครูตี จะพาเล่น แล้วเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูสักรอบหนึ่งครับผมเอาแค่ท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3นะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในการบ้านเลยนะครับเล่นแค่3ท่อนพอนะครับ เอาท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3นะครับผมเดี๋ยวครูตีจะร้องเพลงให้ฟังด้วยแล้วกันนะครับ 3 4แผ่นดินร้องเปรมปรี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จากเก่าวานชื่นชมยินดี ไปท่อนที่2พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใคร สิ่งใดทัดเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร โอเคนะครับผมนี่คือท่อนที่1ถึงท่อนที่3นะครับผมเป็นการบ้านของบทที่4นี้นะครับผมก็ลองไปฝึกดูนะครับผมไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ลองฝากข้อความไว้ให้ครูตีได้นะครับผมเดี๋ยวครูตีเข้าไปตอบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านละกันนะครับผมที่กำลังตั้งใจฝึกซ้อมกีตาร์ก็ดีหรือว่าการทำงานที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกมิติที่ทำในแต่ละวันนะครับผมขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ